คำถามถัดไปนะครับ เขาบอกว่า ความพยายามที่จะลดคาร์บอน อันไหนที่คุณคิดว่า มันเรียกว่ามีค่ามากที่สุดนะครับ ถ้าให้จัดอันดับหรือ prioritize นะครับ เราก็บอกว่า ก็ให้ไปทำอันที่คิดว่าทำง่ายที่สุดนั่นแหละนะครับ เขาบอกว่าไม่มีเหตุผลอะไรนะครับ ที่เราจะไม่ ไป จัดการกับอาคารใหม่ อาคารที่ก่อสร้างใหม่นะครับ แล้วก็พยายามไปตัดหรือไปลดพลังงานมันสัก 50% เลยนะครับ แล้วก็ make a dent in overall curve นะครับ ก็คือ เหมือนกับ ไอ้ curve การใช้พลังงานนะกราฟการใช้พลังงานเนี่ยเราก็ไป make a dent ที่มันนะครับ Dent ในที่นี้หมายถึงแบบรอยยุบรอยบุบอะไรแบบนี้นะครับ นึกถึงแบบเวลามีก้อนหิน กระเด็นใส่รถแล้วรถมันเป็นรอยบุ๋มหรือว่าเราไป ยืนพิง รถแล้วแบบกดน้ำหนักลงไปแล้วมันยุบลงไปงั้นนะรอยยุบรอยบุ๋มแบบนั้นนะเรียกว่า dent นะครับ ก็คือบอกว่าเนี่ยเราก็อันไหนง่ายสุดนะในความคิดเขาก็คือไปจัดการกับอาคารใหม่ซะนะครับ อาคารที่กำลังจะสร้างใหม่นี่แหละ แล้วก็หาทางลดพลังงานให้มันได้ 50% นะครับ ก็คือไปทุบอะเหมือนทุบให้ ไอ้กราฟการใช้พลังงานมันบุบลงไปนะครับ เขาบอกว่าเราอะควรจะต้องไปให้ถึงจุดที่ว่าอาคารใหม่พวกนั้นเนี่ย มันไม่สร้าง ภาระเพิ่มขึ้นมานะครับ เนาะ คือเป้าเขาก็คือลดให้ได้ครึ่งหนึ่งอะเวลาสร้างอาคารใหม่ขึ้นมาแล้วมันใช้พลังงานได้ ครึ่งหนึ่งของที่มันออกแบบเนี่ยมันก็จะไม่เป็นภาระเพิ่มเติมให้กับ โลกของเราอะเนาะ ก็เหมือนกับสักคำถามก่อนๆใช่ไหมที่เขาบอกว่า ไอ้ที่เขาชวนดูกราฟนี้ครับกราฟเนี้ย คือในขณะที่เราสร้างอาคารใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยแต่ว่าพลังงานมันไม่ได้เพิ่มแล้วเพราะว่า ส่วนที่เรา ใช้พลังงานในอาคารใหม่ที่สร้าง กับการประหยัดพลังงานเก่าอ่ะ การประหยัดพลังงานในอาคารเก่าที่ใช้อยู่อ่ะมันพอดีพอดีกัน ไอความหมายเขาก็คืออันนี้แหละเนาะ ก็คือพยายามสร้างอาคารใหม่นะครับตอนที่สร้างอาคารใหม่ตัดพลังงานให้มันเหลือสักครึ่งนึง มันจะได้ไม่เป็นภาระเพิ่มขึ้นมาเมื่อตอนที่มีอาคารใหม่นั้นเกิดขึ้นมานะครับ